เพื่อนๆครับ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ทุเรียนต้นนี้ใบเขียวเข้มทั้งต้น ผมอัดปุ๋ยเคมีลงไปเลยครับ ต้นที่มีลักษณะใบเขียวเข้ม เป็นส่วนมากแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่ามันพร้อมที่จะแตกยอดใหม่ครับ เราอัดปุ๋ยลงไปในช่วงนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้ทุเรียนแตกยอดใหม่ ทั้งยอดตามกิ่ง ทั้งยอดในส่วนยอดธง ผมใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งกำมือต้นนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราลูกจันทอง <laughs> ใส่มาได้หนึ่งเดือน ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ทุเรียนก็จะมียอดใหม่ แตกออกมาครับ เพื่อนๆ ทุกยอดทุกกิ่งทุกก้านเลยครับ ทำไมผมจึงเลือกใส่ปุ๋ยในช่วงที่ทุเรียนใบเขียวเข้มแล้ว ใบที่มันเขียวเข้มนั่นหมายถึงว่ามันแก่เต็มที่แล้วครับ การที่เราใส่ปุ๋ยเคมีและก็ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปในช่วงนี้นะครับ จะส่งผลให้ทุเรียนเนี่ยมีสารอาหารเพิ่มขึ้นจากการที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ ทุเรียนมันจำเป็นต้องใช้สารอาหารในช่วงนี้นะครับ เพื่อแตกยอดใหม่ครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยในช่วงที่ทุเรียนมีใบ เขียวเข้มแล้ว จะเป็นการช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ทุเรียน แตกยอดได้ดียิ่งขึ้นครับเพื่อนๆ ยอดที่แตกออกมาจะสมบูรณ์ใบอวบอ้วน กิ่งก้านอวบอ้วน ใบใหญ่ ไม่เล็กแคระแกร็น นี่ครับเพื่อนๆ ใบจะใหญ่แบบนี้ครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ให้ใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมีนะครับ ในช่วงที่ ทุเรียนใบเขียวเข้ม มีความพร้อมที่จะแตกยอดใหม่แล้วนะครับ จึงใส่ปุ๋ยครับ เพื่อนๆจะได้ ยอดทุเรียนที่แตกใหม่ สูงขึ้นไปอีกเป็นฟุตเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ สวนสบายๆลองมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ